มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร ฉันเก็บดอกไม้มาฝาก จากทุ่งท่าทางเขียวขจี ปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ ที่ที่
อาจารย์รู้ไหมครับวันนี้เป็นที่เดียวของประเทศไทยเลย
ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะครับ
คือลมพัดทรายขึ้นไปเป็นภูเขาที่เดียวของประเทศไทย
ผมคิดว่าไม่ใช่ที่เดียวประเทศไทยนะอาจารย์เผลอๆจะเป็นที่เดียวของ
ในระดับโลกอ่ะ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแม้กระทั่งพันไม้เนี่ยนะอาจารย์นะผมจะบอกให้ว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะดู
ครับ อืม
เจอที่อื่นเหมือนกันแต่ลักษณะที่มันมารวมกันลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า สังคมลักษณะ combination หรือว่าลักษณะกลุ่มที่มันมารวมกันเนี่ยแล้วก็มีลักษณะที่พิเศษเนี่ยมันก็จะไม่เจอที่ไหนนะครับอาจารย์ที่นี่เนี่ยมันแปลกคือเนินทรายบางเบิดเนี่ยอาจารย์เป็นนักธรณีอาจารย์รู้ว่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหมอาจารย์
ครับก็มันก็ลมก็พัดขึ้นไปแล้ว
ดังนั้นต้นไม้ใหญ่มันถึงไม่มีแต่นี่เขาเอาสนมาปลูกทีหลังเนี่ยนี่ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงละ
เขาก็เขาอยากอนุรักษ์เนินไงไม่ให้ลมไปพัดทรายเปลี่ยน
ซึ่งอันนี้คือคืออันนี้คือไม่มีความรู้ไงไม่เข้าใจก็ทำไมถึงต้องเรียนเรียนให้เข้าใจหรือทำไมต้องศึกษาให้เข้าใจเนี่ย คุณจะได้ไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นผลกระทบกับธรรมชาติ
คือเขาเขาคิดผิดไงพอพอใบสนมันร่วงลงมาใช่ไหมไอ้พวก
ใช่
coastal grassland มันก็เกิดไม่ได้คราวนี้ไอ้ตัวที่จะยึดทรายขึ้นไปเพื่อที่จะอนุรักษ์เนินทรายก็หมด
ใช่ ถูก ใช่แล้วแล้วแล้วโตขนาดนี้เราไปตัดนี่เดี๋ยวลงอินเทอร์เน็ตด่าอีก
เขาเขาคิดว่าเขาคิดว่าสนจะอนุรักษ์เนินทรายเขาความจริงไม่ใช่ไอ้ตัวล่างเนี่ยตัวอนุรักษ์
ใช่ ใช่อาจารย์
แล้วต่อไปตัวล่างพังเพราะสน เนินทรายก็จะพังไปด้วย
เรื่องของจริงๆเนี่ยเนินทรายเนี่ยต้องทำใจว่ามันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหมมัน
ใช่มันเป็น dynamic dynamic
ใช่มันไม่มันไม่อยู่คงที่
เห็นเตี้ยๆอย่างนี้เดินไปเลยครับอาจารย์ อาจารย์ครับจันจันผาป่ะ
ไม่ใช่ครับเตยทะเลเตยทะเลใบมันจะต่างกันฮะในกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์จะเห็นว่า
ไม่ใช่เหรอเตยทะเล
มันเหมือนจะดูเป็น unit เดียวกันไปเลยหรือเป็นหน่วยเดียวกันแต่มันประกอบด้วยพันไม้หลากหลายชนิดมากจริงๆความสมบูรณ์ของสังคมพืชเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ต้นไม้ใหญ่แต่ต้องดูที่เป็นตัวที่มันเป็นคลุมดิน
อืม
มันก็จะมี ตลอดนะครับ
แต่จานมาหลายทีมาที่กี่ทีก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกครั้ง
แกล้งตื่นเต้นเปล่า
โอ้โหคุณผมลุ้นมาตั้งแต่นั่งรถพอเห็นต้นสนนี่ว่าสนมันจะลุกเข้ามาหรือเปล่าพอมาเห็นว่ามันยังสวยเนี่ยผมก็สบายใจ
เพื่อนเก่า
ถูก
ไหนบอกไม่ใช่นักอนุรักษ์
คือไม่คิดถึงเรื่องอนุรักษ์แต่เราคิดว่าเออมาเดินแล้วมีความสุขมาเจอต้นมงต้นไม้ที่เราเคยเห็นทุกปีเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่าใช่ไหมแค่นี้พออยู่แล้วมีความสุขแล้วก็สบายใจผมคิดว่าถ้าเป็นคนปกติที่ไม่จิตใจโหดเหี้ยมเนี่ยมาเห็นของแบบนี้ก็ต้องจิตใจอ่อนโยนต้องชอบทุกคน
มีรอยยิ้มจำเม็ดทราย ที่ดูคล้ายอมยิ้มละเมอ สายน้ำ ชื่นช่ำเสมอ เมื่อมองท่ามกลางเมืองใหญ่
อาจารย์ครับเข้าใจแล้วครับที่อาจารย์พาผมไปเขาเต่าแล้วพาไปว่ากอแล้วมาที่นี่ครับป่าป่าชายหาดอยู่ล้อมรอบผมเลยครับ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าชายหาดแล้วต้นไม้ต้นไม่สูงเนี่ยแต่อาจารย์อย่าได้ดูถูกว่าอายุน้อยนะครับ เพราะว่าแร่ธาตุอาหารมันมีน้อยมันก็โตได้แค่นี้แต่มันบางต้นหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบปีร้อยปีก็เป็นได้นะครับ และไอ้พวกซีดลิงหรือพวกต้นกล้าที่อยู่ข้างล่างนี่ก็อายุมากไม่ไม่แพ้กันเหมือนกันบางทีเพราะว่ามันเจริญไม่ได้เนื่องจากมันมีเรือนยอดคลุมอยู่
แต่อันนี้ก็สมบูรณ์เพราะว่าตัวน้ำเค็มก็ถูกทรายปิด
แต่ว่ามันจะมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะอะไรมันไม่ต้องต่อสู้กับไอเกลือแล้ว
อืม อืม
เพราะว่ามันมีดูนมันมีสังคมพืชข้างหน้าคอยบังเอาไว้
อืม แล้วไอ้เจ็ดสิบปีร้อยปีที่เขาอยู่กันมานี่มันก็สมดุลอยู่ในภาวะที่
ใช่ครับอาจารย์
เขามีความสุขอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ถูกครับ ครับการศึกษาธรรมชาติวิทยาเนี่ยมันทำให้เราไม่เพียงแต่รักธรรมชาตินะฮะอาจารย์แต่มันทำให้เรา เคารพเหมือนกับเราเจอเพื่อนนอกจากเรารักเพื่อนเราต้องเคารพในความเป็นตัวตนของเพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมชาติวิทยาหรือการศึกษาพฤกษศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจธรรมชาติทำให้เราเกิดความเคารพ ทำให้เราเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายที่เรา เราไปทีไรเราก็อยากจะเห็น มีความสุขความสบายมันไม่ใช่อารมณ์ของความอยากอนุรักษ์อยากจะ
หรืออยากจะเอาเข้ามาใช้ประโยชน์
ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เรา
ให้เขาอยู่
เคารพเราเข้าใจแล้วเรารู้ว่าเราเป็นส่วนไหนของ ระบบอันนั้นนะฮะ
หายโง่ไปเพียบเลยครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ผม นั่งอยู่ที่ ทรายอายุ ผมว่าเป็นเป็นพันเป็นหมื่นปีอะครับ แล้วก็ป่าตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาอายุกี่ร้อยปีแต่ว่า ผมอยากจะบอกว่าเขาบอบบางมากเพราะว่าธาตุอาหารเขามีอยู่แค่นี้เอง ลงไปนิดเดียวนะครับ ไม่เกินหนึ่งข้อนิ้วก็เป็นทรายแล้วครับ แล้วเขาอยู่ได้ยังไงอ่ะเขากินอะไร เขาอยู่กันอย่างสมดุลได้ยังไง ทุกอย่างพึ่งพากันอยู่รอบๆตัวผมหมดเลย ทั้งตัวพืชสังคมพืชเองคงมีสัตว์ป่ามาช่วยเขาอยู่บ้างแหละครับ ทะเลอยู่ไม่ไกลจากนี้ ลมที่แรงถูกเนินทรายบังเอาไว้แล้วผมกำลังเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาโดยได้มิติใหม่ว่าผมมองต้นไม้เป็นเพื่อนแล้วครับ ทุกทีผมมองต้นไม้ว่า เราจะไปใช้ประโยชน์อะไรจากเขาไปตัดเขามาก็มันคิดถึงเรื่องเอาไปทำยาเอาไปทำความหลากหลายชีวภาพเตรียมมาว่าป่าชายหาดเนี่ย มีสรรพคุณ เป็นยาเราหวังว่าเราจะค้นพบพันธุกรรมใหม่ๆเพื่อเอาไปทำวิจัยเพื่อเป็นประโยชน์กับมนุษย์นะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าผมก้าวร้าวกับเพื่อนผมมากไปแล้วที่คิดว่าเราจะคบกันแล้วก็จะเอาเขาเป็นมาทำประโยชน์ส่วนตัวกับเราอย่างเดียวอะครับอาจารย์กิติเชษฐ์สอนผมอย่างนั้นเราต้องเคารพเขา ดังนั้นต้องพยายามคิดว่าทำยังไงให้เขาอยู่สบายๆของเขาอะครับแม้แต่จะคิดว่าจะเอาประโยชน์จากเขาผมก็รู้สึกผม หยาบคายไปแล้วล่ะครับ
ป่าที่อยู่ในเขตอนุรักษ์นี่ยังไม่น่าห่วง แล้วอาจารย์เชื่อไหมว่าลักษณะ
เออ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 ป่าที่เขตรักไม่น่าห่วงถูกต้องอันนี้เข้าใจเพราะมีคนอนุรักษ์
เข้าใจไหมเพราะมีคนอนุรักษ์แต่พวกนี้มันจะมีแต่วันหมดไปหมดไปแล้วเราเราไม่เคยสนใจเลย
เออ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือลักษณะพันไม้เนี่ยมันจะต่างกันไปตามเขตการกระจายพันธุ์พืช ซึ่งลักษณะป่าที่อาจารย์เห็นมาค่าแต้เนี่ยนะฮะเป็นตัวหลักเนี่ยมันจะลงไปถึงแค่ บางเบิด
ตกลงว่าอันนี้ไม่ใช่ป่าเสื่อมโทรม
ผมจะบอกอาจารย์เลยว่านักพฤกษศาสตร์พูดเสมอว่าป่าเสื่อมโทรมไม่มีครับในโลกนี้ ไม่มีครับป่าเสื่อมโทรม
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต